สวัสดีค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยากจะทำครีมใช้เอง อยากจะทำสบู่ใช้เอง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ หรือว่าคุณเรียนรู้วิธีการทำครีมมาแล้ว คุณอยากจะทำครีมให้มันตอบโจทย์ผิวของเรานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกสารตัวไหนมาใส่ในครีมของเราดี วันนี้ครูดานิมีสารตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำให้กับคุณนะคะ ก็คือสารตัวนั้น ช่วยในเรื่องของยกกระชับผิว ลดริ้วรอยนะคะทำให้ผิวยกกระชับขึ้นเต่งตึงขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาที่ว่าหางตาเริ่มมีริ้วรอยนะคะ เริ่มมีร่องแก้ม มุมปากเริ่มมีริ้วรอยนะคะครูดานิแนะนำสารตัวนี้เลยนะคะ สารตัวนี้ชื่อ Lift Now ค่ะ สารตัวนี้ช่วยในเรื่องของยกกระชับผิวนะคะ Lift Now นะคะ จะมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของยกกระชับผิว แต่เขาจะมีสรรพคุณคือยกกระชับผิวในระยะสั้นๆนะคะ เหมาะสำหรับที่ ทำครีมแล้วใส่สารตัวนี้ลงไป เพื่อช่วยในเรื่องของยกกระชับ ในระยะเวลาแค่เราออกไปข้างนอกใน1วัน พอเราล้างออกแล้วการยกกระชับของเรามันก็หายไป สารตัวนี้มันเหมาะเกี่ยวกับทำครีมแบบนี้นะคะทำครีมที่ยกกระชับในระยะสั้นๆนะคะ แต่ถ้าคุณใช้สม่ำเสมอสม่ำเสมอนะคะ ริ้วรอยของคุณมันก็มีโอกาสที่จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะคะครูดานิลองเอาสารตัวนี้มาใส่ในครีมที่ครูดานิทำนะคะ Lift Now ตัวนี้ มันเห็นผลนะคะ ริ้วรอยของครูดานิเนี่ยมันลดลงแล้วมันก็ยกกระชับขึ้น และครีมตัวนี้ที่ครูดานิทำครูดานิใช้ประจำนะคะริ้วรอยของครูดานิมันก็ลดลงลดลงโดยอัตโนมัติ ไม่ว่า เขาเคลมมาว่าสารตัวนี้ Lift Now ตัวนี้มันจะเห็นผลในระยะสั้น หรือว่าเห็นผลแค่ชั่วคราว แต่พอครูดานิลองเอามาใส่ในครีมแล้วเนี่ยแล้วลองใช้ ครีมตัวนั้นไปประมาณ 3-4 เดือน ปรากฏว่าริ้วรอยตัวนี้มันจากที่มันลึกริ้วรอยลึกแล้วก็ฟางมันกลับลดน้อยลงนะคะ ถึงสรรพคุณเขาจะบอกเขาว่ามีผลแค่ระยะสั้น แต่ถ้าคุณใช้สม่ำเสมอ Lift Now เนี่ยตอบโจทย์มากนะคะ สารตัวนี้ตอบโจทย์มาก Lift Now ตัวนี้นะคะ มีลักษณะของเป็นน้ำค่ะ เป็นน้ำเหลืองๆนะคะ ใสๆนะคะ สามารถใส่ได้ทุกขั้นตอนในการทำครีม แต่ครูดานิแนะนำนะคะ ใส่ตอนที่ ตอนสุดท้ายค่ะ ตอนที่เราผสมครีมแล้ว ทำเป็นครีมแล้วอุณหภูมิในของเนื้อครีมอะค่ะมันลดลงเหลือประมาณสัก 30 องศาหรือ 40 องศาเราค่อยใส่สาร Lift Now ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อัตราการใช้สารตัวนี้นะคะ มันอยู่ที่ 1-10% แต่ถ้าคุณทำเป็นครีมบำรุงผิวเพื่อลดริ้วรอยเนี่ยครูดานิแนะนำที่ 5% นะคะในการทำนะคะในการตั้งสูตรครีมแล้วก็เห็นผลแน่นอนนะคะครูดานิใช้นะคะช่วงนั้นที่ครูดานิทดลองเอาสาร Lift Now มาใช้นะคะในการทำครีมยกกระชับผิวนะคะครูดานิใส่ 3% นะคะแล้วก็อาศัยคือปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็อาศัยที่ใช้สม่ำเสมอสม่ำเสมอนะคะสารตัวนี้ตอบโจทย์นะคะให้กับคุณครูดานิแนะนำสารตัวนี้เลยค่ะ Lift Now สำหรับคนที่ต้องการลดริ้วรอยนะคะลดริ้วรอยมุมปากริ้วรอยหางตาริ้วรอยข้างแต้มข้างแก้มนี้นะคะมันใช้ได้ผลจริงๆนะคะสำหรับสาร Lift Now สำหรับคนที่รักการทำครีมสำหรับคนที่ชอบการทำครีมด้วยตัวเองนะคะครูดานี้นะคะเรียนรู้วิธีการทำครีมแล้วก็คิดสูตรครีมมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ซื้อสารมาลองใช้มาลองทำเยอะแยะมากมายครูดานิแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Lift Now นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามครูดานิใครรักกดไลค์ใครชอบกดแชร์แล้วอย่าลืมนะคะติดตามนะคะความรู้ดีๆที่ครูดานิมาแบ่งปันให้กับคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย